จะมาพาเล่นเกม Roblox ครับผม มา เดี๋ยวขอย้ายปุ่มสีส้ม โอ้โทรศัพท์ค้าง จากสีค้างมาหาสแต็กติโทรศัพท์ เออขออภัยที่มีคำหยาบนะครับผม โอเค โอ้ โทรศัพท์แรมมันน้อย โทรศัพท์แรมมันน้อยเลย อาจจะทำให้โทรศัพท์รวน โทรศัพท์รวนมากเลยอ่ะ โอเคนะครับผม แล้วเราจะเล่นแบบไหนดี เอาบูฟเมนไหมโห ภาพแตก ภาพแตกมาก โอเค อันนี้ก็ อันนี้คือ game pass เนาะ game pass โอ้โห แบตเหลือสิบแปดโอ้โห game pass นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวกดเลยเลย โอเค มาแล้ว แม่งนี่ต้องใช้เวลารอโดน โห แรมสาม แรมสามโอ้โห กระโปกมากเลยแม่งต้องใช้เวลารอนาน โอ้โห ต้องปูสาดนอนรอเลยบอยเลย เครื่องนี้คือแบบ ไม่บีบแตรเลยนะ บีบเบาๆ บีบเอ๊ะ โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย แล้วจะกระดูกหาพ่อมึงเหรอ ขอไม่ที่มีคำหยาบอีกรอบเพราะว่า ด่าโทรศัพท์เฉยๆมันล้วน มันล้วนอยากด่าไอ้เหี้ย ขอไปที่มีคำหยาบนะครับผม ขอไปที่มีคำหยาบนะครับผม ผมขอโทษอีกทีนะครับผม โอ้โห ดูภาพแตก แหละ เลขหนึ่ง เอ็ม อะไรวะ อะไรวะเลขหนึ่ง เอ็ม อ้าวเงินว่ารีสอร์ท แองแหละแองหนึ่งส่วนสอง แองหนึ่งส่วนสอง อ้าวแมวหายอ้าแมวสีส้มโอ้โห อ้าวโทรศัพท์ค้างเชี่ยเออขอขอไปดูคำหยาบ โอ้ย เร็ว โอ้บักหามเลย ขอไปที่มีคำหยาบ โอ้โห โอ้โห ขนาดนี้ต้องใช้เวลารอเป็นชาติจนกว่าจะเล่นภารกิจเสร็จ โอ้โห โทรศัพท์เจ็ดแมมเจ็ดแมม โทรศัพท์โคตรเจ็ดแมม บีเต้เบาๆนะครับผมโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้กูย่าน มีสอยพาเลยกูเออขอให้ที่มีคำหยาบครับผมขอให้ที่มีคำหยาบโอ้โทรศัพท์โคตรเจ็ดแมมนี่ เจ็ดแมมเจ็ดแมม โอ้โห เดี๋ยวขอดูบ้านหน่อย โอ้โหแล้วมึงจะจองเพื่ออะไรก่อนมึงไปเขียนชื่อมึงเนาะโอ้โหขอให้มีคำหยาบอีกรอบ อยากด่าโทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์มันกระตุกกระตุก เออตรงนี้เคยแหละเออเคยมาแล้ว โอ้โหซื้อฟรีเมียมมา ซื้อฟรีเมียมมาเหมือนเราเลยเนาะโอ้โห สองร้อย Robux อ่ะไม่เชื่อก็ดูนะนี่โอ้อันนี้แหละสองร้อย Robux นะ โอ้โห ขนาดนี้แล้วมึงยังกระตุกอีกเหรอ โอ้โหโทรศัพท์โคตร บีบแตรเบาๆโอ้โห ไอ้ก็ซื้อฟรีเมียมเหมือนเราเนาะ มูเฮเว่นกับ Vivo วาย สิบเอ็ด มันเล่นไปเล่นมาในปีหกแปดเนี่ยคือแบบกระตุกครับผมโดยเฉพาะคนเล่นเยอะ โอ้โหแล้วจะกระตุกเพื่ออะไรก่อน โอ้โห เออแบบนี้แหละได้อยู่ได้อยู่ มันน่าจะเป็นอันอันที่อัดคลิปเลยโอ้โหถ่ายไปสี่นาทีครึ่ง โอ้โหเลื่อนไม่ได้อีกโอ้ยแล้วจะกระตุกเพื่อ โอ้โห แม่งตัวละครเดินแบบ slow motion slow เพื่อ เพื่ออะไร โอ้โหโทรศัพท์โคตรเจ็ดแมม โอ้โหอะไรข้อความยี่สิบเจ็ด โอ้โหโมไอก็มา มิ โอ้ยไม่ใช่มิ อะไรเอ้ยคิดก่อนคิดก่อนอืมอีโมจินั่นแหละอีโมจิโมไอก็มาโอเคขอเลิกเล่นแป๊บนึงโทรศัพท์จะจะแตกแล้ว โทรศัพท์จะแตกแล้ว โอ้โห แม่งนี่แบตเหลือสิบหก ห้ามึง ขออภัยที่มีคำหยาบครับผม ผมผมด่าโทรศัพท์อ่ะโอ้โห ห้าม ห้าม ขออภัยที่มีคำหยาบนะครับผมคลิปนี้ เพื่ออยากด่าโทรศัพท์อ่ะมันมันกระตุกเออ เออแบบนี้แหละใครดี โอ้โห แบบนี้แหละเหมาะสำหรับ Vivo วาย สิบเอ็ด Ram สามเชี่ย โอ้โห อ้าวเริ่มไม่ได้อีกเหรอ พอดีมือไปกินข้าวเหนียวมาเลยทำให้มันเลื่อนไม่ติดอ่ะ นั่นแหละ โอเคเส้นนี้มายังไม่โดนเลย เว้ย โอ้ โอเค เซฟไว้ก่อน โอเค คลิปนี้ที่มีคำหยาบผมขอโทษนะครับ โอ้ย ลืมกระโดด คลิปนี้มีคำหยาบผมขอโทษนะครับผม สำหรับ สำหรับคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อแบบผมอยากด่าโทรศัพท์จริงๆอ่ะ โอเคนะครับผม คลิปนี้คือคลิปแรกที่ผม พาเล่น Roblox โอ้โห โทรศัพท์โคตรบีบแต่ โอ้โห แบตเหลือสิบห้าแล้ว เล่นหมดไม่ได้ต้องเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ วันศุกร์แล้ววันนี้ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์จะได้หยุดสักที อืม โอเค โคตรเจ็ดแหม่มโทรศัพท์ โทรศัพท์โคตรบีบแต่ จะจะบีบอะไร งวย โอเค ขอพากย์เสียงแป๊บ เจ็บคอแล้วตอนเนี้ย เจ็บคอเพราะด่าโทรศัพท์ตัวเอง โอ้โห เฮ้ย อันนี้คืออะไร สวัสดีเบคอน โอ้โห ตอนนี้ถ่ายกี่นาทีแล้ว แปดนาที โอ้โห เมมจะเต็มไหมเนี่ย อันนี้ถ่ายไม่เกินประมาณสิบห้านาทีครับผม เพราะว่าเมมจะเต็ม โอเค บานาน่า เสี่ยงโชค โอเค ตรงนี้ง่ายๆก็คือตรงนี้แหละ ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้แหละ อื้อหือ เล่นในคอมคือแบบยากมากเลยนะ เล่นแมปออบบี้อ่ะ มันต้องควบคุมยากมากเลยอ่ะ โอ้โห โอเค เสื้อผ้าเหยียบเลยเขาบอก เพราะเสื้อผ้าประมาณสองร้อยปีแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่เกิดยุคยุควานอ ตั้งแต่ยุควานอ โอ้โห เสื้อผ้ายุควานอ วานอคืออะไรเอ่ย วานอก็คือลิง ลิง ลิงเหมือนคนนั่นแหละ ได้เวลากลับเข้าสู่ยุควานอ นั่นแหละ อืม โอ้โห ใบพัด กูไม่เห็นไงแล้วมึงไม่มีเงาเหรอไอ้เหี้ย กูไม่เห็นเลยกูเดาเอากูเดินไป มึงไม่มีเงากูตายเลยไอ้เหี้ย โอเค ขอไปที่มีคำหยาบ กี่นาทีแล้วเก้าโอเคสิบอีกห้าที กูไม่ได้อันนั้นเลย โอเค โอ้โห แบตเหลือเท่าไหร่สิบสี่โอ้โห โอ้โห โทรศัพท์กระตุกมากเลย บีบแตร โอเค เออ กูตาย ไอ้เหี้ย ขอโทษครับผมที่มีคำหยาบ โอเคนะครับ พอเองครับผม มีโรเมนจะเต็ม บ๊ายบาย ครับผม ขอบคุณครับ